สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูค่ะดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะโคจรมาได้ตำแหน่งนะคะมหาจักรแล้วก็ทับที่ลัคนาของท่านด้วยจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในวันที่8ธันวาคมปี65นี้นะคะดาวพระศุกร์ค่ะโคจรนะคะมาทับที่ลัคนาของท่านและก็ได้ตำแหน่งมหาจักรเราก็จะมาดูกันนะคะว่าดาวพระศุกร์ดวงนี้ส่งผลอย่างไรต่อท่านซึ่งเมื่อดาวพระศุกร์ทับลัคนาเช่นนี้นะคะจะส่งผลให้กับตัวของท่านเลยถึง 100% เต็มๆค่ะเราก็มาดูกันนะคะว่าดาวพระศุกร์นี้คือเรื่องอะไรอันดับแรกเลยนะคะน่าชื่นใจมากๆก็คือมาจากเรือนราพะและอีกภพเรือนหนึ่งมาจากอรินั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจิลาจะพยากรณ์ในลักษณะหลายๆความหมายให้กับท่านผู้ชมเพราะว่าในตรงจุดนี้จิลาไม่ได้เอาดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งมาพยากรณ์นะคะเป็นการพยากรณ์โดยเอาแค่ลัคนามาพยากรณ์เท่านั้นดาวอีก10ดวงจิลาไม่ได้เอามาพยากรณ์เลยเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้จิลาจะพยากรณ์ในหลายๆความหมายให้กับท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมนะคะเอาความหมายของแต่ละความหมายไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันดับแรกเลยนะคะดาวพระศุกร์ดวงนี้มาจากภพโชคลาภแล้วก็มาจากเรือนอริก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้อันดับแรกเลยที่น่าเป็นห่วงก็คือท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของท่านให้มากๆสุขภาพที่ไม่ดีนะคะในบางครั้งนะคะก็อาจจะได้มาเราไม่ได้ไปดิ้นรนเราไม่ได้ไปซื้อเราไม่ได้ไปหาเข้ามาถูกไหมคะโชคลาภนี้ยังมีความหมายในลักษณะเช่นนั้นมีทั้งโชคดีและก็โชคร้ายด้วยก็คือโชคลาภนั่นเองแต่ในตรงจุดนี้ในเมื่อดาวดวงนี้มีความหมายถึงอริและก็หมายถึงโชคลาภก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพอันดับแรกเลยในเรื่องอันดับที่2นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะศัตรูคู่แข่งขันหรือนะคะบางท่านอาจจะมีคนไม่ชอบในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นศัตรูกับท่านก็เป็นไปได้ก็อาจจะมาถึงตัวท่านแล้วนะคะ และอันดับที่3นะคะในตรงจุดนี้ก็อาจจะหมายถึงการมีหนี้สินก็เป็นไปได้ปกติบางท่านนะคะอาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถจะไปกู้อย่างไรก็กู้ไม่ได้สักทีในตอนนี้ล่ะค่ะท่านก็มีเกณฑ์จะเป็นหนี้ค่ะเพราะเขาอาจจะอนุมัติการเงินให้กับท่านนั่นเองนะคะก็เพราะว่าดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรท่านมีความมุมานะท่านมีความพยายามเป็นอย่างมากถ้าเป็นหนี้ก็หนี้ก้อนใหญ่พอสมควรถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็เป็นเรื่องที่ใหญ่โตพอสมควรนะคะดังนั้นค่ะทุกท่านจะต้องมีสตินะคะทุกท่านจะต้องอยู่บนพื้นฐานของสติค่ะ เหตุอะไรที่เกิดขึ้นกับเราก็เอาเหตุตรงจุดนั้นนะคะ ไปแก้ให้ถูกจุดที่สุด ถ้าเป็นสิ่งดีก็รับเข้ามานะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีธนูมาพยากรณ์ร่วมกับดาวพระศุกร์เท่านั้นเองนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ